เออ เอา ก็ เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็พูดมาทันไหม
มาไม่ทัน
ปุ้ยไม่ทัน
เจ้าค่ะ
เหรอ
ค่ะ
มันจะฉายรอบสองก็มัน แผ่นเสียงตกล่องแต่ตกล่องเมื่อไหร่มันก็ก็ไม่ไม่เสียหายนะเพราะเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ถูก เส้นทางของศาสนธรรมเนี่ยไม่มีเส้นอื่น พูดกี่ครั้งกี่หนก็พูดเรื่องของใจ พูดนี้จากนี้ไม่ได้ พวกเราวาระที่จะทำ ทำสิ่งที่ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ วาระนี้ จะอุทิศให้ท่าน ได้มีสุขภาพแข็งแรง หรือได้ยกระดับของจิตจิตตรงนี้ ให้เจอเส้นทางที่ถูกที่ต้อง นั่นหรือนักปราชญ์ไม่มีสิ่งไหนนะ ที่จะเหนือกว่าความรู้ สิ่งที่ความรู้ที่ผิดจึงหลงทิศหลงทางแต่ถ้าเข้ามาถูกเส้นทางนี้ ก้าวเดินไปมีความเจริญ นั่นแหละน้ำใจของน้ำหวาน เออแล้วสิ่งที่การที่บริจาคมาแล้วนะที่ พระป่า ตั้งต้นแล้วก็ยังไม่มีอะไรให้ทุกคนของตระกูลครอบครัวดึงมาหมดนั่น มันเรื่องของน้ำหวานจิตใจกว้างขวางมาก เอาไปเอามากว้างขวางเท่าไหร่ก็สู้หลวงพ่อไม่ได้หรอก ให้มาล้านนู่นไปทำศาลาบูรณะศาลาใหญ่วัดป่าบ้านตาดเรื่องของกฐินทั้งพระป่ามีเท่าไหร่โกยออกหมด หลักอยู่ประมาณเกือบสิบล้าน ที่ทำด้วยความกตัญญูนั่นแหละ กตัญญูต่อสิ่งที่วัดป่าบ้านตาด เป็นสถานที่เหมือนกับชี้สว่างแสงสว่างให้กับจิตใจ ของเราเอง แล้วเป็นทำให้เราเนี่ยยิ้ม แย้มแจ่มใส และเป็นปกติของใจได้ จากได้รับแสงสว่างจากวัดป่าบ้านตาด แล้ววาระไหน ที่จะทำสิ่งไหนพิพิธภัณฑ์เจดีย์ทำหมดเหลือวาระของศาลาทำหมดแล้ววัดป่าบ้านตาด ความที่จะทำเหมือนกับพวกเราทำกับคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษหรือกับผู้มีพระคุณ หาที่ต้องติตัวเองไม่ได้เพราะทำเต็มกำลังความสามารถของตนแล้ว สิ่งนี้เองคือความกตัญญู สิ่งที่ได้รับแล้วก็รู้จักในการตอบแทน วันนี้ถึงว่าเหมือนเขายกให้เราเป็นคล้ายวันเกิดแล้วก็กลายเป็น เราหนีจากวันเกิดเรากลัวการเกิดจะตาย <laughs> เราถึงว่าจะไปยัดเยียดให้เราวันเกิดอีกเราไม่เอาเราถึงพลิกกลับมาเป็นวันกตัญญู สำนึกบุญคุณของพ่อของแม่ แล้วครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณที่มีน้ำใจต่อเรา เกื้อกูลเราจนมาถึงณวันนี้ ที่ยังมีโอกาสเหลือชีวิตแล้วก็จิตใจ กลับมีแต่ความเห็นที่ถูกต้องไม่มีพิษมีภัยกับจิตใจดวงไหน เราไม่เคยคาดคิดว่าใจของเราจะเป็นแบบนี้ นั่นแหละถึงว่า วันนี้ก็ขออนุโมทนานะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะเอาพากันตั้งนะโมสามจบทุกคนเป็นเจ้าภาพผ้าป่านี่นะด้วยกันนั่นแหละน้อมนำจิตไม่ต่างกัน เอา ตั้งนะโมเอา
ค่ะ นะ
ปุ้ยได้เนาะ
ปุ้ยปุ้ย
ได้นะ
ได้จ้ะค่ะ
เอาได้เอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะไรนะอิมานิมะยังภันเต ปังสุกุลละจีวรณิ สัปปวะวิริวารานิ ภิกษุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุลละจิวรานิ
ปังสุกุลละจิวรานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบางสุกุลจีวร
ผ้าบางสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้าบางสุกุลจีวร
ผ้าบางสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นิ่งๆ อยู่ หลับตาและย่นจิตเข้าสู่ภายใน สิ่งวาระเรื่องทำบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลระลึกถึง จิตใจดวงไหน ถ้าไม่แคบตีบกันก็กว้างขวางถึงสัพเพสัตตา สรรพสัตว์ทั้งหลายจิตจะระดวงทั้งไตรภพละมีชีวิตแล้วไม่มีชีวิต นั่นทุกจิตเราขออุทิศส่วนกุศล ให้กับจิตใจทุกดวงนี่คือความกว้างขวางของจิตใจของเรา หาประมาณไม่ได้อานิสงส์จะย่นกลับมา เราจะเป็นใจที่ปกติและมีความสุขเพราะมีแต่ความเมตตาไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ทุกอย่างก็จะปลดเปลื้อง ความขัดเคืองในใจ นี่ครับอานิสงส์ของการทำบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จากการบำรุงจิตใจของตนถ้าประจักษ์ แล้วจะเป็นสมบัติ ต่อเนื่องไปสุกโตเป็นที่หมายของใจของเราเอง นี่คือประกันชีวิตที่ยังมีอยู่ นั่นคือความสุขจากเราได้ทำแล้วก็แผ่ให้กับผู้อื่นอย่างความเต็มใจ ไม่เลือกแม้แต่ นี่คือญาติ ของเรามิตรของเรา แม้กระทั่งอริศัตรูของเรา เราก็ปลดเปลื้องขอยอมรับ กรรมที่ไม่ดีต่อกันและกัน แม้ชาตินี้ไม่ทำ ยังตามทวงจากอดีตถึงจากชาตินี้ เราก็จะไม่ท้อต่อกรแล้วก็จะปลดเปลื้อง คือมอบความนี่ สุขที่ตัวเองเป็นและสติปัญญาที่ตัวเองเห็น ขอมอบให้กับทุกดวงใจ ขอโมทนานะกับผ้าป่า แบบไม่ต้องเป็นพิธีรีตองมากแต่ทำด้วยใจ นะ เอา เอาผ้าป่ามาขึ้นมามาสองสองคนนั้นละสาระกับ
ปราโมทค่ะ
ปราโมทคุณปราโมทมา
ปราโมทคุณปราโมทเป็นสามีปุ้ยเจ้าค่ะ
มา เป็นตัวแทน
ค่ะ
เจ็บนะหัวเข่า มากเลยเหรอ แต่ละเคยบวชไหม ตรงกลาง ยกกับใคร น้องประพงศ์ หรือนานาชาติ หลวงหลวงปู่แบน
ครั้งแรกที่วัดท่าจอมหลวงที่สองที่พุทธคยาครับ
อ่า เออ เออ นะคุณประโมท เอาละ นี่ชิ่งชิ่งออกข้างล่างนี่ได้เลย <laughs> ถ้าคานก็คงจะเข็ดต่อการจะมาถวายครั้งหน้า หัวเข่าไม่เคยเรารู้ดี รู้ไหมทำไมทั้งว่าเราว่าว่าไหวไหมนั่นนะ ก็แต่ก่อนนะก็บวชใหม่ๆนะแม่ครูบาก็ไปอยู่วัดป่าบ้านตาดนะ คราวนี้ก็ถูศาลาข้างบนนั่นนะ ถูศาลาข้างบนคุกเข่าถูไปถูไปมันก็ด้านจบมันนะดำไปหมดนะ มันเป็นก้อนเป็นเป็นหนังด้านด้วยเหรอมันก็ไม่เจ็บ แต่พอพรรษาพรรษาก่อนก่อนพรรษานี่ไปจำพรรษาวัดป่าบ้านตาดคราวนี้ไป ไปก็ ก็จะไปทำข้อวัดเหมือนเดิมระลึกถึงขึ้นไปสู่ศาลานั่นแหละกะลามะพร้าวศาลานะ โอ้โหน้ำตาไหลเลย <laughs> ไหลไม่ให้ใครเห็นนะมันไหลลงข้างในมันเจ็บนั่นนะหัวเข่าไม่เคยได้คุกได้คานนั่นนะ อันนี้ก็เหมือนกันพอเห็นคานไหวไหม <laughs> นั่นพอตัวเองเจ็บมามันรู้จักถ้าฝึกหัดบ่อยๆมันก็ไม่เป็นเหมือนกับพระนี่นะ ก่อนบวชก็ก็ไม่ต่างจากเรานะนั่งยังกะลิง ดุกดิกดุกดิกเดี๋ยวพลิกซ้ายพลิกขวา ก็ไม่รู้จักแต่พอบวชเข้ามาปั๊บมาฝึกมาหัด เหมือนเขียนหนังสือนะ หนังสือเกิดขึ้นมาก็เขียนกว่าจะเป็นตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจับเคล็ดได้ว่าอันนี้ตรงอันนี้หยิกแล้วก็กลายเป็นตัวที่สวยงามสำหรับผู้ ใคร่ครวญพินิจแล้วก็ปรับปรุง แต่ถ้าคนมักง่ายก็เอื้อ ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม แม้จะบวชแม้จะอยู่กับโลกนั่นแม้ยังไม่บวชเราก็สามารถมาสัมผัสได้เห็น แล้วนำไปฝึกหัดคือความอัศจรรย์เอ๊ะทำไมเรานั่งไม่ได้ตั้งปัญหาถามใจตัวเองแล้วท่านทำไมถึงนั่งนิ่งเหมือนหุ่น ไม่ไหวติง นั่นแหละคือความอัศจรรย์ของ การประกาศศาสนา มันจะประกาศด้วยคำพูดแต่ประกาศด้วยวาระของตัวเองกระทำแล้วผู้ที่เห็น ลองเอาไปทำเอ๊ะทำไมมัน เราทำไม่ได้นี่ความศรัทธาก็จะเกิด นี่คือการกราบพระจะกราบด้วยความสนิทใจ เพราะเราพยายามทำแต่ทำไม่ได้เหมือนท่านถึงนี่ยอมรับว่าจิตใจดวงหนึ่งระดับสูงกว่าเรา นี่ความร้อนนอนก็จะเกิด เอาละนะวาระนี้เมื่อเช้าก็เทศแล้วถ้าถ้าอยากฟังก็ไปอยู่ฟังอยู่ในเทศเมื่อเช้าก็ได้นะ เออเออมีอะไรอีกไหมล่ะขอโมทนานะ แล้วใครจะไอ เย็นนี้จะบวชประมาณสักห้าโมงครึ่งหกโมงนี่แหละจะมีบวชพระ หมู่คณะก็ยกเลิกเลยไม่ให้กลับป่า รับหมู่ที่บวชมาใหม่ ถึงจะเสียเสีย ค่ารถไปเท่าไหร่ไม่ได้สนใจแต่ความหมายที่ พี่รอรับต้อนรับน้องที่บวชใหม่ ด้วยความเต็มใจ เพราะเราจะพึ่งเป็นพึ่งตายกันไปต่อไป แล้วก็มีความหวังดีแนะนำตักเตือนกัน ถึงว่าการบวชเราให้ความสลักสำคัญมาก เอาขอโมทนานะ นะทุกคนทุกคนเลยละทุกคนอ้าวรับพร เออเอาถือว่าให้พรนะไปหมู่ให้พรพร้อมกันนะ รับพรรับพร ยะถาวริวหาปุราปะริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะธามณีโชติระโสยะธา โร วินาสตุมาเตภวะ วันตารายโย สุขี ดี กายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิ ดานิจังวุฒ ตาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ตันติอายุวันโน สุขัง มาลัง อายุโดภะโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขสาดาธเมธาวีสุขังโสยติกันจติ อายุวัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ดีกายุยาสวะโหติ ยะถายะตุปปัจจติติ ภาวตุสัพพมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต ประสบพบพานแต่ความสุขความเจริญนะในธรรมทุกคน เอาละเสร็จแล้ว อย่าลืมพกความสุขกลับบ้านไปด้วยนะ พกความสุข อ้าว อ้าวไปไป เดี๋ยวกี่โมงนะหลวงตาประมาณสี่ห้าห้าหกโมงนะหลวงตามาเมื่อไหร่จัดห้องไว้ข้างๆนะ ไป กลับรถกันหมดใช่ไหม แล้วเหลืออีกวันหนึ่งนะ
ครับผม
ใช่ไหมเออเออ เอาไม่เอา
ค่ะ